เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตอรุณสวัสดิ์ครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมอาจารย์ธนภัทร เทวทำนาย วันนี้อาจารย์ก็จะมีเรื่องดีๆนะครับเกี่ยวกับเลขมงคลเศรษฐีนะครับหลักการอ่านเบอร์ของผมนะครับจะอ่านทั้งหมดสามตำแหน่งนะครับและสามตัวหน้าไม่อ่านเป็นรหัสประเทศคนส่วนใหญ่ใช้แต่อ่านเจ็ดตัวหลัง เจ็ดตัวหลังนะครับจะแบ่งอย่างนี้นะครับหลักที่ล้านและหลักที่แสนนะครับนับจากซ้ายมือนะครับหลักที่ล้านและหลักที่แสนนะครับก็คือตำแหน่งครอบครัวนะครับส่วนหลักพันและหลักร้อยเป็นตำแหน่งการงานการเงินนะครับหลักหน่วยและหลักสิบเป็นตำแหน่งของความรักนะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นนะครับกันที่เลข ศูนย์ศูนย์นะครับเพราะว่าศูนย์เนี่ยนะครับคือดาวมฤตยู ดาวของการเริ่มต้นใหม่นะครับดาวของการสูญเสียสูญสิ้นนะครับศูนย์เนี่ยยังแทนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะดังนั้นไม่ว่า ศูนย์จะไปจับคู่กับอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับถือว่าตีเสียทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะจับคู่กับหนึ่ง สอง สามจับคู่กับอะไรถือว่าเสียทั้งหมดศูนย์เนี่ยจับคู่กับศูนย์นั่นหมายความว่าดาวมฤตยูถึงสองดวงพลังอำนาจจากคนที่จะเจ็บป่วยเนี่ยนะครับโดยใช้เบอร์เนี่ยจะมีความเจ็บป่วยมากๆถึงขั้นรุนแรงศูนย์ไปอยู่ในตำแหน่งครอบครัวนะครับเขาเรียกตำแหน่งครอบครัวถ้ามันอยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อไหร่นะครับนั่นให้ทายได้ทันทีว่า ครอบครัวต้องมีใครไม่ว่าพ่อหรือแม่ถ้าเราเป็นคนใช้เบอร์นะฮะ ไม่ว่าพ่อหรือแม่จะต้องมีคนเป็นโรคร้าย ไม่มะเร็งก็เนื้องอก อันนี้คือชัดเจนมากๆให้ทุกท่านตรวจสอบเลยฮะเบอร์นั้นนะครับแล้วก็จะเป็นความที่เจ็บป่วยออดออดแอดแอดแล้วก็คือจะไม่ค่อยหายรักษาไม่ค่อยหายต้องเปลี่ยนเบอร์พลังงานจะส่งผลทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นถ้าเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนออกไปนะครับดังนั้นให้เน้นย้ำว่าศูนย์ศูนย์อยู่ตำแหน่งหลักล้านและหลักแสนคนในครอบครัวนะครับพ่อแม่นะฮะ หรือลูกนะฮะก็พูดง่ายจะต้องมีใครเป็นโรคร้ายแน่นอนชัดเจนนะครับต่อไปถ้าเกิดศูนย์ศูนย์มาอยู่ในตำแหน่งการงานการเงิน